โอเคมาเมนูต่อไปมาครับ
มาต่อไปเลยค่ะ
ได้ครับเชิญเลยครับ
อันนี้น่าดูน่าจะเป็นของหวาน Power Ball
เป็นธัญพืชเป็นอะไรแบบรักษาสุขภาพหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋
ใช่ใช่
น่าจะลักษณะเดียวกันใช่ไหมฮะ
อ ใช่ครับไปดูแพ็กเกจจิ้งเขาครับมีแบบปิดเก็บได้คุณผู้ชมถ้ากินไม่หมด
อ่า
ซิปล็อกนะคะ
อืมอืม
ใช่
ซิปล็อก
อืม
ใช่คือแพ็กเกจจิ้งเขาก็ใส่ใจ
แหมของหวานนี่น่าสนใจด้วยอืม
คุณตี้เชิญ
เหมือนเขาจะมีหลายรสด้วยนะคะ
จริงปะเนี่ย
ใช่ใช่ดูว่าเหมือนจะมีหลายรส
อ๋อนี่เขาเขียนมาด้วยเดี๋ยวแกะดูกัน
ใช่มีกี่รสค่ะ
บอกคุณดูก่อนว่าทั้งหมดเนี่ยแพ็กเกจดีๆแบบนี้ Power Ball by ดินดี
ราคานะคะซองหนึ่งนะคะราคา195 บาทค่ะ
อืม 195 บาท
ใช่ครับผม
ลูก
โอเค
ไม่แพงไม่แพงถ้าเทียบกับขนมเมืองนอกอะไรแบบเนี้ยคือใครเคยไปฮอกไกโดอ่ะไปกินพวกไข่หอยเม่นดีๆอ่ะ
ไม่แพงไม่แพงจริง
ใช่ครับ
จริงๆแล้วเนี่ย Power Ball นะคะเป็นเหมือนอาหารสำหรับคนรักสุขภาพ
อ๋
อืมอืมอืม
เพราะว่าในนั้นน่ะจะมีธัญพืชเยอะมากแล้วก็ธัญพืชราคาไม่ถูกนะคะ
อ โหเหมาะกับผมเลยอ่ะ
คือเรื่องราคาเนี่ยผมว่ามันขึ้นอยู่ความพอใจด้วย
ราคาไม่ถูก ใช่ใช่
ใช่แต่นี่เขาบอกว่าเป็นเพื่อคนรักสุขภาพเพราะว่าวัตถุดิบ
ใช่ถ้าเป็นผมชอบลักษณะผมจ่ายนะ
ใช่
ใช่เป็นผมผมก็จ่ายครับผมเป็นคน
ผมซื้อผมก็ต้อง
รักษาสุขภาพอ๋อเขาแปะมาให้ด้วยว่ามีเขียนมาอัน
ลองนะ
ใช่
นี้คือมัทฉะกรีนทีครับคุณผู้ชมฮันนี่น้ำผึ้งครับคุณผู้ชม
เฮ้ย
ท่าน
choc chip โอ้โหอันนี้ไม่ต้อง
อ๋อแคนเบอรี่ค่ะ <laughs>
โอเคตรงตัว cacao
คาคาว
คนชอบเข้าใจผิดระหว่าง cacao กับโกโก้นะครับมันไม่ใช่อย่างเดียวกัน
มันไม่เหมือนกันนะคะ
อ๋อคนละอย่างใช่ไหมฮะ
คนละอย่างโกโก้ก็โกโก้พี่คาคาวก็
ลักษณะมันคล้ายกันใช่ค่ะ
ครับผม
คาคาว
แต่ว่า cacao เนี่ยจะมีประโยชน์กว่าโกโก้ค่ะ
ประมาณนี้มีกี่1 2 3 4 5 6 7
เจ็ด
เจ็ดครบแล้ว
อ่า
อันนี้ซ้ำอันนี้ซ้ำ
ค่ะ
สามก็คือเจ็ด
อ่า
แต่ก็ครบ 10 ถูกต้องครับ
แต่ว่ามี 10 ลูกมี10 ลูกแต่ว่ามี3 ลูกที่ซ้ำกัน
ค่ะ
ร้านนี้คอนเซปต์ดีมากคำว่าดินดีมาจากคำว่าดินดีคานาอัน
อืม อ๋
อ๋
ไม่เชื่อถามคุณตี้
อ
อ
ดูผมต้องโยนนะครับผมจำสคริปต์ไม่ได้ถามคุณตี้ได้ไหมครับ
<laughs>
อะไรอย่างเงี้ย
เมืองคานาอันนะคะคือเมืองที่มีทั้งน้ำผึ้งและน้ำนมที่อุดมสมบูรณ์ค่ะ
ในเป็นเรื่องราวในพระคัมภีร์ไบเบิลถูกไหมครับ
ใช่ ใช่ในพระคัมภีร์นะคะดินดีคานาอันในชักบอลเนี่ยนะคะดินดีเนี่ยก็จะเปรียบเสมือนว่ามีโปรตีนและไฟเบอร์ที่อุดมสมบูรณ์เหมือน
เฮ้ย
คานาอันที่มีน้ำผึ้งและน้ำนมอุดมสมบูรณ์ค่ะ
ทำไมคุณจำได้ขนาดนี้เหมือนเป็นเจ้าของแบรนด์เลย
อ่าท่องมาดีค่ะ
ไม่ครับสคริปต์อยู่นี่
<laughs> ค่ะ
ผมชอบน้ำผึ้งนะ
หยิบน้ำผึ้งนี่น้ำผึ้งผมขอ
ให้เลยค่ะ
อ่า
คาคาวดีกว่า
ผมให้สุภาพสตรีชิมก่อนนะฮะแล้วก็ตามด้วยคุณแม็กนะฮะ
ได้ครับผมขอแกะดมก่อนนะ
ได้ครับผม
เนตตี้ยังเลือกไม่ถูกเลยค่ะ <laughs> ไม่อยากกินไปหมดเลย
กลิ่นดีมากคุณผู้ชมคุณตี้ชิมก่อน
กลิ่นนี่
ต้องลองต้องลองฮะ
ใช่ใช่ใช่
กลิ่นธัญพืชนี่พุ่งมากค่ะบอกเลยเตะจมูกมาก
อ๋อนี่เดี๋ยวคือ
เครื่อง
อันนี้
มีเม็ด
เห็นไหมคะถ้าซูมใกล้ๆจะเห็นเลยนะคะว่ามีแบบว่า
เม็ดธัญพืชอะไร
โอ้
ใช่ธัญพืช
พวกนี้นะ
ชัดเจน
ชัดเจนมากค่ะ
ไม่ใช่บทเป็นโอ้โห
ไม่ได้บดละเอียดมาเลยนะ
คุณตี้ชิมเลยครับอ๋อคาคาวในนี้ไม่มีเดี๋ยวพี่ชิมกับผม
ได้ครับผม
เป็นไงครับ น่าจะยังพูดไม่ได้ดูทรงละ โอ้ยดูไส้ข้างในดิ ว้าว เยอะมาก ข้างในคือแน่นไม่ได้กวงด้วยบางเจ้ากัดมานี่ข้างในหวงเหวงเหงาหน่อย อันนี้แน่นปาก นะผมขอชิมเพราะคุณตี้เคี้ยวอยู่เดี๋ยวจะไม่
ราคา195 บาท10 ลูกนะครับ
ครับมีช็อกชิปฝังเป็นเม็ดแน่นๆ
โอ้นี่เห็นเลยเป็นเม็ดจริง
ๆขอชิมนะครับ แน่นจริงคุณผู้ชม ไม่มีกวงไม่มีการ โฆษณาเกินจริงทั้งนั้นที่นี่ ดีก็ดีแย่
ถ้าไม่ดีก็บอกไม่ดี
ใช่
ถ้าไม่ดีก็คงไม่เอาขึ้นมาตั้งเขา
ได้ครับ เหมือน
งั้นผมทานก่อนผมทานรอก่อนแล้วกัน
อันนี้น้ำผึ้งอันนี้น้ำผึ้ง
แข็ง
ไม่มันแน่นเนื้อมันแน่นพี่เนื้อมันแน่นแล้วฟันมันเขาใช้คำว่าสู้ฟันดีกว่าอย่าใช้คำว่าแข็ง คุณตี้ว่าไงครับกินหมดครับ
ตี้ชอบมากเลยค่ะเพราะว่าพี่ตี้เป็นคนที่ชอบถั่วกับงาในนี้คือถั่วงาแล้วธัญพืชแบบแน่นๆมากคือชอบมากใครสายสุขภาพนะคะต้องจัดค่ะบอกเลย
Power Ball by ดินดี
Power Ball ค่ะใช่ยิ่งถ้าแบบว่าคนที่ชอบหิวตอนกลางคืนนะคะแล้วรู้สึกผิดกับตัวเองถ้าเวลาเอาขนมมากินนะคะจัดไปสักหนึ่งลูกค่ะจัดไปสักหนึ่งลูกก่อนนอนนะคะเวลาหิวก่อนนอน
สรุปเลยนะฮะสรุปของผมนะฮะ โดยความเห็นส่วนตัวนะฮะ ผมชอบมากครับเพราะว่าผมรู้สึกว่ากินเข้าไปเนี่ยไม่หวานมากครับแล้วก็เป็นลักษณะของความหวานที่น่าจะมาจากพวก น้ำผึ้งหรือธัญพืชที่เขาใส่เนี่ยฮะแล้วก็ แน่นมาก แล้วก็ อร่อยมากสำหรับผมฮะอร่อยมากนะครับสำหรับผมนะฮะ
ถึงมาให้คะแนนดีกว่าคนน่าจะแชร์กันบ้างตอนนี้รีบแชร์นะครับ
คุณแม็กก่อนแล้วกันนะฮะทางนี้ให้คุณแม็กก่อนนะฮะ
ขอซาวด้วยครับคะแนนชื่นชมยินดีที่ผมจะให้ คือ เฮ้ยหนมโตเกียวมาขายครับอ๋อหยอกหยอกหยอก
เอ้าทันทันทันแทน
ให้3ชื่นชมยินดีครับ สำหรับสายขนมอย่างผมถึงอันนี้มันจะ healthy ใช่ไหมบางครั้งอ่ะคนที่ชอบกินขนมอ่ะคำว่า healthy มันจะดูไม่ค่อยน่ากินพี่มันดูเหมือนจะตัดทอนความอร่อยของมันแต่อันเนี้ยอย่างที่บอกสำหรับผมมาเทียบเท่าแบรนด์เมืองนอก สำหรับผมไม่มีข้อติ ใช่ใช่ผมให้เต็มครับ3ชื่นชมยินดี
ครับ
ค่ะค่ะแพตตี้ให้ทั้งหมด ไม่มีซาว <laughs> เอาใครช่วยเป็นซาว
มา ตึกแป้ว
แพตตี้ให้ทั้งหมด ตามชื่นชมยินดี
โอ้ย
ผมให้คะแนนแล้ว ซาว
ตึม คิดไม่ทัน
ผมให้ 3ครับผมโอ
โอ้ยเต็มครับคุณผู้ช้ม
ย
ได้คะแนนเต็มอันนี้ประวัติศาสตร์ต้องจดไว้เป็นสินค้าแรกที่ได้คะแนนเต็มจาก CBN Market
ใช่ ใช่นี่สินค้าแรกเลยนะคะ
ขึ้นแท่นต่อไปสินค้าไหนได้คะแนนเต็มมันจะแปะไว้
อืม
<laughs> ยากไปพี่เดี๋ยวเต็มเยอะ
ถ้าใครสนใจนะคะใครสนใจนะคะนี่ค่ะข้อมูลค่ะ
ง่ายๆครับ ใครสนใจนะครับก็ติดต่อได้ เอาย่อ
เมื่อกี้ทำอะไรคะเห็นไหม
เก็บโอ้โหเขาของเขาดีจริง
ฝากติดตาม CBN Market ทุกวันศุกร์เวลา 2 ทุ่มตรงทาง Facebook และ YouTube CBN Thailand อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ อย่าลืมนะ บ๊ายบาย